สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะพามาดูผักรอบบ้านของแหม่มนะคะ อันนี้จากมุมในบ้านนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะยืนอยู่ในบ้าน เปิด เปิดมาปุ๊บ ก็จะเจอสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ พอเปิดมาปุ๊บ ผักเต็มเลย เนี่ยค่ะ ยืนเก็บกระถินได้เลยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นต้นยอนะ นี่ต้นไม้นี่ค่ะ อันนี้เป็นคานไม้เลื้อยเนี่ยค่ะ ออกดอกแล้วก็มีบวบนะคะ บวบก็กำลังจับลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ลมเย็นมากเลยจากในบ้าน ลมพัด เห็นไหมนู่นคะน้าไกลๆ วันนี้ก็ทำคะน้ากินอีกแล้ว เดี๋ยวให้มาดูด้านนี้นะคะ หน้าต่างด้านนี้ฟืบหมุนมา อะ ใครยืนอยู่ เฮ้กำลัง กำลังซนเลยค่ะ เนี่ยมาหน้าต่างด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน นี่พอเปิดหน้าต่างมาด้านนี้ก็ เห็นมะระไหม นี่ลูกมะระ อันนี้ข้างล่างลูกใหญ่ค่ะ เห็นปะ ยาวๆเนี่ยเขียวๆ ติดลูกแล้ว นี่ก็คือทำไว้บังแดดนะคะ แล้วก็ออกลูกด้วย เห็นบวบงูไหมน่ะ ออกลูกแล้วนี่ นี่บวบงูออกลูกแล้ว เห็นไหมคะ ก็เย็นสบายมาก นี่มะระจีนด้วย นี่เห็นไหม อันนี้มะระญี่ปุ่น เนี่ยค่ะ มีของกินรอบบ้านเลย นะคะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูจากห้องครัวนะคะ ไอตัวเมียง ไอตัวเมียงเมียงเมียง ไอตัวเมียงเมียงเมียง ซนอะไรอยู่อะเนี่ยลูก เฮ้เฮ้ นี่ค่ะ <laughs> จิโร่เดี๋ยวเดินไปห้องครัวก่อนนะคะ จากห้องครัวก็มามุดโผล่ตรงนี้ โอ้ย เนี่ยจากห้องครัวมามุดโผล่ตรงนี้ก็เจอดงมะกรูด แบบไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลา ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรให้เขาเลยมะกรูด นี่ค่ะ เห็นไหม กระบะนะคะ ที่ทำจากอิฐบล็อกที่เราทำกันใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ผักงามแล้วนะ แบบลงผักไว้เห็นเปล่า นี่ค่ะ ก็มาโผล่มุมนี้นะ เนี่ยน้ำเต้านะคะ ติดลูกหนึ่งลูก แต่ว่า เอ่อ เขาคงไม่ได้ผสมเกสรนะคะ ก็เหี่ยวไป แต่ว่าตำลึงอ่ะ ตำลึงเหมือนจะติดลูกเลย โห ถ้าติดลูกนะ จะเลี้ยงไว้ให้แก่เลยค่ะ จะได้เม็ดปลูกต่อเยอะๆเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ผักมีครบเลย มะเขือ มะเขือเปราะก็ออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะติดลูกแล้ว มีหมดเลย ตั้งโอก็มี ถั่วก็มีมะเขือเทศก็มีเนี่ยค่ะ มะเขือเทศก็เก็บได้จากนี่เลยนะคะเนี่ยยื่นไปแล้วก็เก็บจุ๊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 บ <laughs> สะดวกมาก ขึ้นช่ายมี แบบไทยก็มีแบบญี่ปุ่นก็มี แล้วซอกข้างๆนั้นก็เป็นบัวบกนะแต่ไม่ได้เข้าไป เนี่ยค่ะ ปลูกผักมันก็ดีอย่างนี้แหละ พอจะทำกินอะไรเนี่ยก็เดินมาตัดเลย อย่างจะตัดถั่วงอก เอยผัดถั่วงอกใช่ไหมเนี่ยแบบก็เดินมาแล้วเนี่ย ตัดขึ้นช่ายไปใส่หน่อย เหมือนขึ้นช่ายอยู่เอเอเส้นเขียวๆน่ะขึ้นช่าย แล้วก็ กุ้ยช่ายสองอย่างเนี่ยก็เอาไปใส่เนี่ยก็ทำกินได้ละ ปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะเนี่ย เย็นสบายดี กระถินก็งามงาม เดี๋ยวแบมเดินเดินไปดูหน้าบ้านนะคะ ส่องจากหน้าบ้านให้ดูว่าเขียวแค่ไหนนี่ค่ะ จากหน้าบ้านนะ นี่ค่ะ บ้านหลังอื่นเขาก็ไม่ได้ค่อยปลูกกันละบ้านแหม่มนี่แหละ <laughs> เขียวไปหมดเลย เห็นไหม ถ้าร้อนๆก็กันแดด นี่ ไอ้ต้นกระถินสูงมากแล้วนะ นี่ เขียวไปหมดเลย ติดใจกระถินค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไว้ให้เม็ดเขาแก่นะคะ จะได้ปลูกต่อได้ นะ ดูสิ เขียวสดไปหมดเลย นี่ก็กระถิน อันนี้ต้นกะเพราค่ะ ทำคลิปวิธีเพาะแล้วนะคะ วิธีเพาะกะเพรา แต่ว่ายังไม่ได้ลงให้เพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะ เห็นไหมติดทุกอันเลย มีดอกมะลิ มีดอกมะลิหอมๆด้วย นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ก็ไอ ตำลึง แล้วก็มีบัวบกด้วย บัวบกอยู่ต้นน้อยอ่ะ อยู่ในกระถางเดียวกัน นี่ค่ะ ให้ดูดอกมะเขือ นี่มะเขือปลูกในกระถางนะ เห็นไหมออกดอกแล้ว อันนี้บัวบกเต็มเลย นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือดอกตำลึง ดอกตำลึง เดี๋ยวนะมันไม่ซูม ทำไมมันไม่ซูมวะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกตำลึงนะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหม ถ้าติดลูกก็ดีเลยนะ ต้นมะละ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ไอ้ผักชีฝรั่ง เนี่ยค่ะ จากที่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ลงแป๊บเดียว เดี๋ยวพอเม็ดแก่เขาตกนะ เขาก็จะมีลูกผักชีฝรั่งเต็มเลย นี่เห็นไหม ไอ้ต้นต้นเล็กๆนี่ก็ลูกผักชีฝรั่งค่ะ มันตกเมื่อปีที่แล้วนะ เริ่มขึ้นแล้ว นี่ แล้วเม็ดผักชีเนี่ยค่ะ เห็นไหม มีเม็ดละ เดี๋ยวพอแก่ก็ตกอีกตรงนี้ แหม่มสบายเลยไม่ต้องปลูก เดี๋ยวเขาขึ้นเองนะคะ เห็นไหม โอ้ย มุมไหนก็สดชื่นไปหมดค่ะ นู่นมุมข้างในนั้นก็มีผัก นี่ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มพาไปเก็บแตงที่สวนด้วยนะ เดี๋ยวไปเก็บแตงกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ ถั่ว ถั่วของเราก็ได้ความยาวแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ใส่ผัดผักก็อร่อยค่ะ นี่ นี่นะ ผัดผักรวมมิตรก็ใส่ได้ค่ะ ว้าว เป็นไง ฝักยาวมากเลย ค่ะ ก็จะเก็บมะเขือนะคะ มะเขือเทศ นี่ สดๆจากต้นเลย สีเหลืองก็มี ปลูกหลายๆพันนะคะ นี่ ลูกข้างบนอีก อืม ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง โอ้ย ล้นมือ <laughs> เราจะเก็บอีกลูกหนึ่งยังไงเนี่ย เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวหก โอเค ได้แล้ว มะเขือเทศสดๆเลย นี่ ได้แล้ว มะเขือเทศสดๆ ค่ะ วันนี้แหม่มก็จะมาเก็บถั่วนะคะ ไปใส่กะเพรา นี่ค่อยๆตัดนะคะ ตรงนี้ จึ๊กจึ๊ก อืม นะ ถ้าไปตัดโดนปุ่มหักเนี่ยนะ เดี๋ยวเขาก็ไม่มีฝักใหม่ให้เรานะ เพราะไอ้ตรงปุ่มนั่นแหละมันคือฝักนะ นี่ใส่ตะกร้า โอเค นี่อีกหนึ่งฝัก อันนี้เพิ่งเริ่มออกนะคะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยค่ะ เพิ่ง เพิ่งเริ่มออก โอ้โอ เป็นรูเลย โดนหนอนกิน อืม ไม่เป็นไร คนกินบ้าง หนอนกินบ้าง จุ๊บ อืม โอเค เนี่ยค่ะ ผัดจานสองจานใส่แค่นี้ก็พอกินแล้ว อืม ดูพริกต่ออีกหน่อย อ่า โอเค ได้แล้วพริก นี่ ใส่กะเพรา ใส่กะเพรา เนี่ย แหม่มไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ก็เลยใช้อีกมือจับ นี่ก็เลยเอา เนี่ยค่ะ <laughs> กระเป๋ารอไว้เลย แล้วก็ทำการ เอ้ย จุ๊บ <laughs> คว่ำเลย <laughs> โอ้ย คว่ำเลย นี่เขาเรียกว่าชุดกะเพรานะ เห็นไหม ครบชุดเลย โอ้ย ตลก โอ้ย แล้วก็เอา เอากระเป๋ารองอีก อ้าว รองรับ จะคว่ำอีกไหมเนี่ย <laughs> ลองไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัด อึ๊บ เชาะแน่ เห็นไหม ตกลงไปพอดีเลยค่ะ <laughs> ตลก